สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน map Anime Last Stand อีกแล้วนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ 6 ตัวละครที่มือใหม่ที่เพิ่งจะเข้าโลก 2 ควรจะหามาใช้มากๆนะครับ เป็นการ โดย 6 ตัวนี้ที่ผมหามาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการทดลองใช้จริงมาแล้ว ก็คือตอนผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ผมก็ได้ใช้ตัวละครเหล่านี้พาผมจนขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็คือว่า 6 ตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ย บางตัวอาจจะหายากหรือหาง่ายก็ผมขอให้อดทนรออดทนทำไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณได้มันมาแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆนะครับ โดยตัวแรกที่ผมจะแนะนำให้หาก็จะเป็นตัวของแกรมมี่นะครับ โดยตัวของแกรมมี่เนี่ยเป็น damage ธาตุแสงนะครับ เป็นตัวละครที่ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งจะเข้าโลก 2 ก็อาจจะเก่านิดนึง แต่ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ EVO ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แค่คุณต้องมีความอดทนก็คือ มันจะให้เราไปเล่น Portal นะเพื่อเก็บ หาค่าไอเทมเลสนะครับ เล่นประมาณชั่วโมงเดียวก็ได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้หา แล้วก็แกมมี่สามารถสุ่มได้ในตู้เลยนะครับ เป็นตัวระดับ Mythic หรือว่า Celestial ผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นระดับ Mythic นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็สามารถดูรอในตู้ได้เลยนะครับ โดยตัวละครต่อมานะครับ ก็แนะนำจะให้หาจะเป็นจีเรนนะครับ แต่ไม่ใช่จีเรนร่างนี้นะ เป็นจีเรนร่างก่อนหน้านี้ เป็นร่างใส่เสื้อแดง จีเรนร่างนั้นนะครับ สามารถแบกคอนเทนต์เราจนพาหา godly ตัว พูดว่า godly ได้ไม่เต็มปาก ก็คือว่าก็จะ ช่วยเราแบกได้นะครับ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมขยันนะครับ เราสามารถ evo มันเป็นขั้น Ultimate หรือว่าร่าง Furious ได้นะครับ ก็จะมีความแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าจีเรนเนี่ยเป็นตัว damage ที่โหดมากๆนะครับ damage แม่งโคตรบึ้มอะครับ ก็นั่นแหละ ส่วน skill passive นี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ ให้ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครโกโจ โดยตัวนี้น่าจะหาง่ายสุดใน list แล้วมั้ง เพราะว่าตัวละครโกโจเนี่ยเราสามารถ EVO ได้ก่อนที่จะเข้ามาโลก เอ้ย ยังนะครับ โดยตัวละคร EVO เนี่ยสามารถไอโกโจเนี่ยมันหาได้ในตู้ banner 1และ2นะครับของโลกแรก ก็เราสามารถมีมันไว้แล้วก็เก็บไว้นะครับ พอเราขึ้นมาโลก 2 เราค่อยทำก็ได้ครับ โดยตัวละครโกโจเนี่ยไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งขึ้นมานะครับ โดยผมก็แนะนำให้ไปหาจีเลนกับแกรมมี่ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ก็เราจะทำโกโจได้อย่างง่ายๆนะครับ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมขยันนะผมจะพาไปแนะนำระบบ Extreme Boost นะครับที่ แนะนำให้ทำมากๆตรงนี้นะครับ ก็คือว่าโกโจร่างปกตินะครับมันจะไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่อเรา EVO แล้วเนี่ย โกโจเราจะโหดแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็คือมันก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ EVO เพราะว่ามันยังเป็นตัว support ที่ slow ได้ดีอยู่เดิมนะครับ <coughs> แล้วก็โกโจเนี่ยมี skill กดที่เยอะมากๆครับ อย่าง skill nuke นะครับทำ damage 400B ต่อศัตรูทั้ง map นะครับ ก็คือผมแนะนำให้ทำการใช้ Extreme Boost ก่อนนะครับ หรือว่าคุณจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณว่างๆก็ผมแนะนำให้ใช้ Extreme Boost นะครับ ซึ่ง Extreme Boost เนี่ยมือใหม่อาจจะผ่านยากนะครับ ผมแนะนำให้ไปหาตัวละครของอย่างไคโดนะครับ ตัวนี้ไคโดที่สามารถเล่นได้ใน raid ของเกาะวานิอิสแลนด์นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็เอามา EVO นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปลงด้าน Extreme Boost เนี่ยได้ง่ายขึ้นมากนะครับ แต่ผมไม่ใช้หรอกเพราะว่าตัวผมเก่งกว่า ก็นั่นแหละครับ ตัวละครต่อมาที่ผมจะแนะนำให้หาก็จะเป็นเบนิมารูนะครับ โดยตัวละครนี้จะเป็นตัวธาตุไฟนะประเภท burn ที่ความการ burn ของมันเนี่ยคือแรงเจี๊ยๆเลยนะครับ เพราะว่า passive ของตัวนี้มันจะนี่ ก็คือว่า ไอสถานะไฟของมันเนี่ยมันจะอยู่ตาม SPA ก็คือยิ่งเราตีช้าเท่าไหร่ไฟยิ่งอยู่นาน ซึ่งขั้นท้ายๆมันอยู่ถึง 6 วิเลยนี่คือโคตรแรงนะเห็น damage 124 ล้านนี้ไม่ใช่ติดไฟ 800 900 ล้านเนี่ย ก็แนะนำให้ทำมากๆ แต่ตัวเบนิมารุมันจะมีข้อเสียก็คือมันจะทำยากนิดนึงสำหรับผู้เล่นที่ มาโลก 2 ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเล่นเป็น dungeon ของไฟฟอสเนาะเพื่อเก็บของ EVO ซึ่งอันนี้มันจะยากหน่อย ถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนหรืออะไรก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมวิธีผ่าน dungeon นี้ ก็ให้เราหาเป็นตัวอีซังงิในตู้นะครับ แล้วก็เป็นตัวไกเซอร์ในตู้เหมือนกันนะครับ ให้เราหา 2 ตัวนี้นะครับ เราเอาไปเล่นเราก็ผ่านได้แล้วนะครับ แล้วก็หาตัว damage ดีๆไปสักตัวหนึ่งก็ผ่านได้แล้วนะครับ โอ้ยพูดปากเมื่อย ตัวละครต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่ผม ใช้แบกมันถือว่าแบกได้เยอะมากๆครับ อย่างโจรุโนซึ่งโจรุโนเนี่ยครับเป็นตัว slow นะครับ ซึ่งจะทำการ slow ศัตรูได้นะครับ แล้วก็มี passive ที่เขา rework มาจะทำให้ตัวของโจรุโนเนี่ย damage แรงขึ้นมากนะครับ ซึ่งยิ่งโจรุโนตีเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็จะ ติด loop ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือบวกสูงสุดถึง 55%แล้วก็ระยะอีก 30%นะครับ แล้วก็ เมื่อครบ 60 วิก็ buff จะกลับไปเป็นที่เดิมแล้วก็วนอยู่ อันนี้แนะนำให้หานะครับ damage แรงมากๆ แบกถึงเอาเรา หาจินโมริได้เลยนะครับ ก็คือตัวของโจโรโน่เนี่ยสามารถพาเราหา godly ตัวแรกอย่างจินโมริได้เลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ไปทำกันเยอะๆนะครับ ตัวของโจโรโน่เนี่ย แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมาเล่น late game แล้วอยากได้ตัว slow ใหม่ผมแนะนำให้ใช้เป็นยูโน่แทนนะครับ เมื่อเราใช้คู่กับแอสตามันจะเก่งกว่าเดิมอีก มาผมพูดเยอะไปละ ตัวละครต่อมาก็จะหาได้จาก raid นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็เป็น raid นี่นะครับ ตัวซาเอะซึ่งตัวซาเอะเนี่ยสามารถหาได้จาก raid ของ U18 ที่เป็นของบูล็อกนะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ 6 ซึ่ง raid นี้ไม่ยากนะ เพราะว่าเราสามารถใช้ตัวจีเลนร่างที่ 2 นะครับ สามารถ AFK ฟาร์มได้แบบชิวๆลิ้นกูพันอะไรเนี่ย นั่นแหละครับ ตัวซาเอะนี้หาได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อเรา evo ซาเอะขึ้นไปนะครับ ซาเอะมันจะมีท่าที่พิเศษนะครับ ก็คือชื่อท่าว่า perfect seal ก็คือตัวซาเอะเนี่ยมันจะชนะทุกท่านะเป็น 200%อันนี้ผมแนะนำให้หาจริงๆนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งตัวนี้สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว support ที่ดีมากๆ เพราะว่าทุกๆการโจมตี 5 ครั้งเนี่ยครับมันจะส่ง buff ไปให้เพื่อนนะครับซึ่งจะทำให้เพื่อนตัวนั้นนะตีติด cri ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยตัวแถมที่ผมจะแถมให้ก็จะมีตัวฟาร์มเงินนะครับอย่างบูมาอยู่นะ ตัวนี้นะครับบูมาซึ่งตัวละครบูมาเรื่องการฟาร์มเงินก็พอๆกับไอจังนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษจะคือ skill ของมันนะครับซึ่งตัว skill ของ <coughs> skill ของบูมานะครับ เมื่อเราจะได้ passive นี้เมื่อเราอัพถึงขั้นที่ 9 นะครับหรือว่าอัพจนเต็มแล้ว ก็คือบูมาเนี่ยมันจะใช้เวลาหาดราก้อนบอล7 wave นะครับเมื่อครบ7 wave เนี่ยเราจะสามารถเรียกพรจากเทพเจ้ามังกรได้นะครับ ซึ่งพรจะมีถึง 3 ข้อนะครับมีพรข้อที่1นะครับเป็นพรแห่งความร่ำรวยนะครับ เราก็จะได้เงินทันทีนะครับ400,000 บาท ผมตีกลมๆนะ400,000แล้วก็จะทำให้ unit ประเภทฟาร์มนะครับทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นถึง 20% ต่อ wave อันนี้ก็เพิ่มเยอะอยู่แต่ถ้าเอาไปเล่น Infinity ผมแนะนำให้เป็นพรข้อต่อมา พรข้อที่2นะครับเป็นพรของพลังนะครับก็คือ unit ของเราเนี่ยจะได้ buff ถาวรนะบวก damage 20%ผมใช้อันนี้ตลอดอะไม่เคยใช้นั่นบนจะเว้นจากขัดสนการเงินอันนั้นค่อยใช้ ก็ ต่อมานะครับก็จะเป็น พรแห่งเวลานะครับก็คือ skill ของ unit เราเนี่ยจะ cooldown ไวขึ้น 25% นะครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับตัวบูมาผมแนะนำให้หามากๆเลยนะก็หาโซบูซิเนตแมนก็ใส่ไปก็ได้ครับ โดยคลิปนี้ตัวละครที่ผมจะมาแนะนำจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคนดูมีแบบตัวละครอะไรแนะนำให้สำหรับผู้เล่นที่มาใหม่ใน map นี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่าน ก็จะดูคลิปนี้ก็ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อมีตัวที่ดีกว่านี้ ซึ่งไอคลิปนี้จัดมาโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็มีคำติชมอะไรก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับผม